เราจะมาคุยกันเรื่องของอุปกรณ์ต่อขนตานะคะ น้องๆมีปากกาแล้วนะ โอเคค่ะ อุปกรณ์ต่อขนตานะอันนี้นะคะคืออุปกรณ์หลักและอุปกรณ์เสริมนะ อุปกรณ์หลักและอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์หลักคือ tweezer นะคะ ทุกคนได้ลองใช้กันไปแล้ว กาวต่อขนตา ตัวที่ทุกคนใช้จะเป็นกาวต่อขนตาของ Everlash นะคะ จะมี ความแห้งอยู่ที่ 1-2 วิในอุณหภูมิ 30-70 เอ้ย ความชื้น 30-70 นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะความชื้น 30-70 นี่ อย่างตอนนี้ห้องเราชื้นที่ 42% 42% เห็นยังเห็น 42 เพราะฉะนั้นน่ะ เดี๋ยววันนี้อุปกรณ์ที่พวกหนูได้ไป ก็คือเอาไปใช้ได้ แต่ถ้าให้แนะนำ you อยู่เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ you อยู่เยอรมัน ให้ไปซื้อกาวที่นู่น เพราะว่ากาวอะค่ะจะเหมาะกับสภาพอากาศและภูมิประเทศ อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องกาวหน้าหลังบอกงี้ก่อนนะ ชุดที่ you ได้ไป you ได้กาว แต่ว่ามันอาจจะไม่ match คือ you เอาไปฝึกเอาไปอะไรได้ก่อน โอเคนะ แต่ว่าเอาจริงๆอะถ้าซื้อเพิ่มอะแนะนำให้ซื้อกาวที่ประเทศนั้นๆเลย โดยเฉพาะแบรนด์ที่อยู่ในท้องถิ่นเดียวกัน เพราะว่าอเมริกามันกว้าง เท็กซัส ใช่ไหมกับนิวยอร์กเนี้ยก็คนละอากาศแหละ ถูกปะนะคะอ่ะ tweezer มีปากคีบใช่ไหมทั้งตัวแหวกตัวต่อกาวต่อขนตาได้ใช้แล้วขนตาปลอม เราคุยกันแล้วมีคลาสสิกมี volume ถูกไหมคะ primer คือตัวนี้คือซูเปอร์เอ้ยคือ lash primer lash primer นะคะ จะใช้เดี๋ยวด้านหลังอาจจะมีบอกนะ lash ในคู่มือจะมีละเอียด lash primer คือตัวนี้ lash primer จะใช้เขียนโน้ตเอาไว้เลยนี่ที่รักเขียนโน้ตเอาไว้หน้านี้แหละ ในคู่มือมันมีอธิบายละเอียดแต่เขียนโน้ตไว้เลย ใช้เมื่อ ขนตาลูกค้ามันมาก ใช้เมื่อขนตาลูกค้ามันมาก lash primer ใช้เมื่อขนตาลูกค้ามันมาก ไม่ใช้กับทุกคน สมมุติว่าเราต่อขนตาไปแล้วอะค่ะ ประมาณแบบ สองสามเส้นอะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนึกออกไหมทั้งที่เราใช้โปรตีนรีมูเวอร์แล้วนะคะอ่ะอีกอันนึงพี่ขอโทษ พี่ไม่ได้พิมพ์ใส่ไว้ในนี้เนาะให้หนูเขียนแทรกไปอันนึงดอกจันไว้ว่าโปรตีนรีมูเวอร์โปรตีนรีมูเวอร์ตัวนี้ในเซตน้องๆทุกคนจะได้ เพราะมันสำคัญ น้องๆจะได้ tweezer กาวต่อขนตา ขนตาปลอม และโปรตีนรีมูเวอร์ โปรตีนรีมูเวอร์มันคือ pre treatment หมายความว่าโปรตีนรีมูเวอร์เนี่ยพอหลังจากทำความสะอาดทุกอย่างจนหมดจด ใช้โปรตีนรีมูเวอร์เป็นตัวสุดท้าย โปรตีนรีมูเวอร์เนี่ยมันจะขจัดคราบโปรตีนไขมันต่อมไขมันทั้งหมด สามารถเช็ดขนตาได้ เช็ดโดนเปลือกตาได้ เพราะบางคนน่ะ อีตัวเปลือกตามันมากจากต่อมไขมันโอเคนะคะ ตามนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นพอเราใช้โปรตีนรีมูเวอร์เสร็จเราเริ่มต่อขนตา ถ้าเราต่อขนตาไปแล้ว ติดจบ ไม่มีอะไร แต่ถ้าต่อไปสัก 4-5 เส้นมันต่อยากต่อเย็นขนาดแบบนับ1ถึง10แล้วก็ยังเอ็น1ถึง15แล้วก็ลื่นหลุดแปลว่าคนนั้นน่าจะแบบผิวมันมากๆอย่างเคสพี่ก็มีเหมือนกันตอนสักหัวอย่างเงี้ยลูกค้าที่แบบผิวมันมากอะต้องใช้ทั้งน้ำเกลือเช็ดทั้งศีรษะสีถึงติด ก็มีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคนไหนผิวมันมากนะคะ ขนตามันมากเราจะใช้ lash primer lash primer ไม่ใช้กับทุกคนเพราะตัวเนี้ยปรับสภาพเส้นขนเพราะฉะนั้นน่ะบางคนน่ะถ้าเขาอ่ะขนแห้งขนตาแห้งผมแห้งแล้วเราไปใช้จะยิ่งไม่เปิดเกล็ดผม มันมีค่าความเป็นด่างจะยิ่งทำให้ขนตาจริงเขาพังเพราะฉะนั้นนะคะโอเคนะตามนี้นะทั้งหมดที่พูดไปอัดคลิปไว้ให้กับด้านหลังมันจะมีรายละเอียดไม่ต้องกังวลนะคะอ่ะตัวต่อไป Super Bonder เมื่อวานได้ลองใช้กันแล้ว Super Bonder ใช้ตอนไหนไหนพูดซิ หลังจาก Super Bonder หลังจากต่อขนตาเสร็จเขียนไป Super Bonder ใช้จากหลังจากต่อขนตาเสร็จเพื่อล็อกกาวถูกไหม มีคนถามว่าพี่หนิง Lash Primer กับ Super Bonder จำเป็นไหมอันนี้บอกเลยขึ้นกับงบสิ่งที่จำเป็นสำหรับพี่หนิงส่วนตัวนะคือกาวต่อขนตากับโปรตีนรีมูเวอร์ส่วน Lash Primer กับ Super Bonder อะ ขึ้นกับงบถ้ามีงบเหลือก็ซื้อถ้ามีงบไม่เหลือแนะนำให้ซื้อเฉพาะกาวกับโปรตีนรีมูเวอร์ซึ่งอันนั้นพี่ให้ในเซตไปแล้วนะคะแต่2อันเนี้ยคือมันเป็นตัวเสริม เนอะน้องๆพี่อ่ะพูดตรงๆมีต้นทุนที่แตกต่างกันแล้วก็ราคาขายที่แตกต่างกันแต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างเมื่อวานที่เราลองใช้เห็นปะมันหยดหัวจิ๊ดเดียวอ่ะจริงๆขวดหนึ่งอ่ะใช้ได้เป็นปีนะคะเพราะฉะนั้น Super Bonder ใช้หลังต่อขนตาต่อขนตาเสร็จแล้วตรวจงานเสร็จแล้วกำลังจะจบงาน เราจะต้องเป่าขนตาก่อนต่อเสร็จเช็คงานเสร็จเติมเสร็จอะไรเสร็จทุกอย่างเสร็จ เป่าลมให้กาวต่อขนตาแห้งสนิทระดับหนึ่งจากนั้นถึงลง Super Bonder ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกาวช็อกมันจะกลายเป็นสีขาวเพราะมันโดนน้ำ นะจากนั้นเป่าพัดลมอีกรอบหนึ่งอันเนี้ยต้องเป่านานๆเพราะ Super Bonder ด้วยความที่มันเข้าไปล็อกกาวมันจะไล่ไอระเหยของกาวออกเยอะพลาดมาแล้วค่ะรีบฝั่งเนี้ย เป่าเยอะฝั่งนี้รีบลืมมาไอมันเข้าตาแดงโดนเองเลยรู้เลยย้ำมากนะคะแต่ถ้าใครต่อขนตาจุ่มกาวดีแล้วแนบเส้นดีแล้วไม่ได้จำเป็นต้องใช้ Super Bonder นะแต่ของพี่อ่ะร้านพี่ลูกค้าเยอะไงเอาชัวร์ขี้เกียจเคลม อะไรมีกูใช้หมดเข้าใจนะเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะอ่ะเรื่องต่อไปนะคะตัวต่อไปครีมถอดขนตาเนาะอันนี้น้องๆได้ลองใช้กันแล้วเมื่อวานนะคะครีมถอดขนตาเราจะใช้ถอดขนตาเยอะๆถอดเยอะๆเพื่อเปลี่ยนขนตาชุดใหม่หรือถอดเยอะๆเพื่อแบบไม่ต่อพักขนตาก็ได้เยอะๆหมายความว่าโปะไปเยอะๆเห็นปะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเยอะๆหมายความว่า ถอดหลายๆเส้นไม่ได้ถอดทีละเส้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครีมถอดขนตาพอเราโปะไปแล้ว5นาที10นาที15นาทีเราต้องเช็คเนาะพอเราเช็คเสร็จเนี่ยเราก็คีบรูดออกเมื่อวานได้ลองทำแล้วเนาะได้ลองทำแล้วเนาะเข้าใจนะเสร็จแล้วเจ้าเจลถอดขนตา เขียนนะครีมถอดขนตาเหมาะสำหรับการถอดเยอะๆแต่เจลถอดขนตาเหมาะสำหรับการถอด ทีละเส้น หรือจำนวนน้อยมากๆเช่นอย่างเมื่อวานเราใช้ครีมถอดขนตาไปแล้วมันมี 2-3 เส้นที่แบบติดทนนานถ้าเรารีบ ใช่ไหมจำได้ไหมเมื่อวานเรารีบเพราะพี่อยากให้รีบลงคนพี่ก็ให้เช็ดครีมถอดขนตาออกแล้วเอาเจลไปแปะเฉพาะโคนเส้นนั้น แต่ไม่ทาทั้งตาเห็นไหมใช้ปากคีบหนีบในนี้มีคลิปสอนนะในอีบุ๊กมีคลิปสอนนะโอเคไหมในอีบุ๊กมีคลิปสอนไปดูได้ลืมแน่นอนไปดูได้นะคะแต่ถ้าเราไม่รีบ darling ถ้าเราไม่รีบเช่นเมื่อวานพี่ยกตัวอย่าง เรามีลูกค้าคนหนึ่งทำอยู่อีกคนหนึ่งเอ้ามาเร็วต้องรีมูฟจับขึ้นเตียง ถูกปะแล้วก็โป๊ครีมถอดขนตาไประหว่างที่เราต่อคนนี้ไปเราก็แวะมาดูหน่อยอ่ะอีก 2-3 เส้นมันไม่หลุดเราก็เอาไอ้ครีมถอดขนตา โปะไปต่อไม่จำเป็นต้องใช้เจล แล้วก็เจลถอดขนตาจะใช้อีกแบบหนึ่งเช่นแก้งาน ต่อไปแล้วพันกันติดกันมีปัญหาในการทำงานใช้เจลถอดขนตาแก้หรืออีกเคสหนึ่งอ่ะมองหน้าพี่อีกเคสหนึ่งคือลูกค้ามาเติม ไม่ถอดยกชุดมาเติมแล้วมีบางเส้นที่มันกระงองกระแงงไม่สวยแล้วเราต้องเอาออกส่วนใหญ่อะเราจะสะกิดออก ถ้าเพราะว่ากาวบางทีมันเสื่อมแล้วเนาะถ้าเราแปรงแล้วแลดโฟมและการเติมขนตาค่ะไม่ใช่มาถึงปุ๊บแล้วเติมเลยนะการเติมขนตาหนึ่งคุณต้องทำความสะอาด ต้อง cleansing ต้อง lash foam เพราะว่าเขาหมักหมมสิ่งสกปรกบางคนอายแชโดว์บางคนอะไรไม่รู้ถูกปะต้อง lash foam ต้องทำความสะอาดเหมือนต่อขนตาแล้วมันก็จะมีบางเส้นที่เขาเสื่อมสภาพแล้วกาวเขาก็จะหลุดออกไประหว่างเรารีมูฟแต่มันก็จะมีบางเส้นที่กาวยังติดทนแต่มันยื่นออกมาใช่ไหมแล้วมันก็กระแง่งกระแง่งอยู่อะและไอ้เส้นเนี้ยมันไม่แบบ มันอยู่แล้วมันไม่สวยอะมันไม่เข้าทรงอะเราก็จะใช้เจล ไปแงะเฉพาะเส้นนั้นโอเคปะอ่ะแล้วก็เทปเนี่ยตัวเนี้ยที่ใช้นะคะ ที่พี่ให้ไปอ่ะพี่ใช้ไมโครพอ 3M ทางการแพทย์นะเพราะว่ามันเป็นเยื่อกระดาษมันไม่กินผิว นะ ถ้าจริงๆอ่ะมันมีเทปหลายแบบมีเทปญี่ปุ่นเทปเกาหลีเทปอะไรก็ตามแต่ส่วนใหญ่อ่ะถ้าที่ประเทศไทยอ่ะ basic อ่ะพี่จะแนะนำให้ใช้อันนี้เพราะหนึ่งมันหาซื้อง่ายตามร้านขายยาทั่วไปกับสองคือ สังเกตสิว่ามันไม่เหนียวมาก มันเลยไม่กินผิวลูกค้านะคะ แต่ส่วนตัวพี่มีเทป 4-5 แบบ เพราะลูกค้าบางท่านน่ะผิวเหนียวแบบมันมากอะเทปอันนั้นเอาไม่อยู่ ใช่แต่ว่าเราต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังที่สุดสำหรับการใช้เทปนะ คือการแปะขนตาล่าง คือพอแปะขนตาล่างอะแล้วบางคนไม่รู้อะไปใช้แบบไม่ได้เรียนไปใช้สกอตเทปทั่วไปที่เราใช้แปะงานเนี่ยไอ้สกอตเทปอย่างเงี้ย มันเหนียวไม่เท่าไหร่อีขอบตรงเนี้ยมันคมที่รักแล้วมันเข้าไปบาดตาขาว ถูกป่ะแต่อันเนี้ย 3M อ่ะพี่ให้มือใหม่ใช้เพราะอะไรมันเป็นเยื่อกระดาษ ต่อให้มันเข้าไปลึกนิดนึงอ่ะ มันก็ยังไม่คมนะแต่ส่วนตัวพี่เนี่ยพี่มีเทป 3M แบบนี้ ที่เป็นเยื่อกระดาษพี่มีเทป 3M ที่เป็นตัวพลาสติกเพราะว่ามันเหนียว เก็บขนตาล่างดีแต่พี่เก็บเก่งแล้วไงเราก็จะไม่โดนตาลูกค้ากลับเอาไว้ดึงเปลือกตาที่บางคนลูกค้าผิวมันมากเอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันจะมีเทปนิตโต้ญี่ปุ่นอันเนี้ยม้วนละ100นู่นนี่มันเหนียวแล้วก็ไม่คม แต่แพงอย่างเงี้ยพี่อะใช้แต่ว่าน้องบางคนพี่บอกไม่ไหวอย่างเงี้ยเขาก็จะไปซื้ออย่างนี้ เอาเที่ยวที่ไหวนะคะอ่ะแต่อันเนี้ยเราจะได้ไปในเซตนะคะแล้วก็ iPad ทุกคนได้ใช้แล้วก็คืออันนี้ถูกไหมใน1ซองจะมี1คู่ iPad เนี่ยไม่ได้บังคับใช้นะคะ พี่อะใช้ iPad อะ กับลูกค้าที่นี่ทุกคนเพราะว่าเราอะมีพนักงานหลายคนเราต้องการแบบความสะอาดใช้ทิ้งใช้ทิ้งแต่บางคน พอเขาเริ่มเก่งอะค่ะเขาก็ไม่ใช้ iPad นะเขาใช้เทปเก็บขนตาล่างเก็บเลยแล้วบางคนก็จะเขียนเบอร์ขนตาบนเทปเก็บขนตาล่างแต่น้องพี่ทุกวันเนี้ยใช้ iPad ใช้เทปเก็บขนตาล่างแต่ไม่เขียนหมายเลขแล้วไม่เขียนเบอร์แล้วแมปแม่งอยู่ในตา ต่อเลยโอเคปะแล้วก็บางท่านอันนี้ก็ดีมากคือส่วนตัวถ้าทำเองก็ทำก็คือใช้ iPad แบบพลาส ใช้ iPad Recycle ก็คือซื้อ iPad แบบที่เป็นซิลิโคนอะแล้วเราด้วยความเราคือเราเนอะพี่ก็จะเตรียมไว้5อัน10อันลูกค้ามาเราก็ใช้ใหม่ลูกค้ามาก็ใช้ใหม่ตกเย็นอะเราก็ล้างทุกอันอันเนี้ยก็จะ save ทำทรัพยากรสิ่งแวดล้อมแล้วก็ save เงินเราด้วยแต่ของพี่อะกับลูกน้องพี่ไม่ได้ให้ใช้เพราะว่าบางคนล้างมั่งบางคนไม่ล้างมั่งเงี้ยเราก็กลัวสิ่งสกปรกเราก็ใช้แบบ iPad แบบใช้แล้วทิ้งเพราะฉะนั้น iPad เนี่ยตัวเนี้ยพี่จะให้ไปแบบใช้แล้วทิ้งก่อนแต่ถ้าหนูไปซื้อเพิ่มหนูเลือกตามต้นทุนส่วนตัวก็ยังเชียร์ใช้แบบซิลิโคน มันรักโลกด้วยอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีขยะขนาดนั้นแล้วก็เราก็ประหยัดเงินแล้วเราก็เลือกสีน่ารักได้ด้วยนะบอกเลยถ่ายคอนเทนต์อะ น่ารักมาก นะอ่ะต่อไป Lash Foam Lash Foam คืออันนี้ตัวหนูจะได้ Lash Foam ไปด้วยแต่ Lash Foam ที่พี่ผลิตอ่ะพี่จะไม่ใส่ฟองเยอะต้องเข้าใจก่อนว่า โฟมอ่ะมันคือการใส่สารทำฟอง นึกภาพออกปะเพราะพี่ก็เลยแบบเอ้ยจะใส่เยอะไปทำไม เราก็เลยแบบใส่ฟองแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นเอาตัวน้ำอ่ะมาล้างได้เลยแต่ตัวนี้มันมีฟองนะคะ Lash Foam ถ้าดูตามโฆษณา งานฝรั่ง เขาหน้าเปลือยมา บีบไปเลยจ้ะเอาน้ำล้างตาม YouTube ไม่ผิดนะ เลือกได้เลย ต้อง culture ประเทศไหนประเทศนั้น สมมติเธอไปอยู่เยอรมัน เธอไปอยู่ เอยนอร์เวย์ ไปทุกร้านเลย สาดโฟมราดน้ำเองก็ต้องทำตามเขา เพราะว่าไม่งั้น culture มันทำไมร้านนี้ทำไมอย่างนี้เข้าใจปะแต่พี่อะเป็น culture เอเชีย ละมุนละม่อม พี่ก็จะแบบลองสำลี เอาเฉพาะขนตาเพราะลูกค้าพี่บางท่านลงรองพื้น คือฝรั่งอะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อย makeup ถ้าเขาไม่ได้เข้าใจใช่ป่ะ แต่บ้านเราส่วนใหญ่ makeup บางทีโวไปอย่างเงี้ยฉันโดนลูกค้า complain นะคะนึกออกไหมแล้วก็เราอาจจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ก็คือเอาสำลีรอง แล้วก็ lash โฟม พี่เลยบอกหนูแบบนี้ แต่ถ้าเกิดหนูไปดู YouTube แล้วสาดสาด ก็ตามนั้น โอเคปะแต่ถ้าถามจริง ๆ แล้วอะ มันล้างแค่ขนตา ไม่รู้จะไปปั๊มทำไมเยอะแยะมันเปลืองของ นึกออกปะคือเวลาพี่ยอมรับว่าพี่ขายของ แต่พี่ก็จะสอนวิธีประหยัดของ ถ้าคุณอยากใช้โปรตีนรีมูเวอร์ให้หมดไวๆคุณเทใส่สำลีค่ะ แล้วคุณก็เช็ด แต่ถ้าคุณอยากใช้โปรตีนรีมูเวอร์ให้ประหยัด คุณเทใส่ cotton bud เพราะจริงๆอะแค่ cotton bud หัวหนึ่งอะมันขยี้ขยี้ขนตาไปยันเปลือกตาถูกปะเพราะฉะนั้นฉันก็จะสอนวิธีใช้เปลืองกับใช้ประหยัดต้นทุนคุณนะคะอ่ะอุปกรณ์เสริมแปรงปัดขนตาเรารู้กันอยู่แล้ว micro brush ก็คือไอ้น้องหัวจิ๋วเล็กอย่างเงี้ยนี่คือ micro brush นะน้องหัวจิ๋วเล็ก ถามว่าแบบนี้เราจะใช้กับพวก primer super bonder ครีมรีมูฟเพราะอะไร cotton bud หัวมันใหญ่ อย่าง cotton bud อะพี่จะใช้กับโปรตีนรีมูเวอร์เพราะว่ามันต้องใช้ปริมาณน้ำเยอะๆ ถูกปะแต่พออะไรที่มันเป็น lash primer super bonder อะที่มันซอกเข้าไปนิดเดียวอะเราใช้พวกหัวสำลีเล็กอะประหยัดกว่า โอเคนะอันแต่ว่าถ้าเกิดหนูพี่แล้วหนูอยากใช้ cotton เรื่องของเอง โอเคปะแต่อันนี้สอนวิธีประหยัดนะคะอ่ะ กระดาษเช็ดกาว อันนี้ไม่ได้มีอะไรก็คือปกติอะเวลาที่เราต่อขนตาค่ะ สมมติเวลาที่เราต่อขนตาแล้วอะสมมติอันนี้คือขวดกาวเนาะ พอเราหยดกาวเสร็จปุ๊บอะค่ะ ก็ตอนที่เราจะปิด เราจะต้องบีบไล่อากาศเห็นว่ามันจะมีฟองอากาศออกมาปุ้ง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 แต่ตอนที่เราบีบปุ้งอะ พอเราปล่อยมือมันดูดอากาศกลับลงไป เราอะจะต้องมีสำลีไร้ขน สำลีไร้ขน อะไรก็ได้ที่ไร้ขน เพราะว่ากาวมันเหนียวถูกไหมมันไม่เหมือน primer ถูกป่ะพอบีบปุ้ง พอเราปล่อยมันดูดอากาศลง อ้าว กาวเหนียวมันเข้าพออากาศเข้าไปอ่ะ กาวมันหนืด เพราะกาวอ่ะมันแห้งด้วยความชื้นถูกป่ะเราดูดความชื้นเนี่ย เพราะฉะนั้นอ่ะตอนที่พี่จะบีบปุ้งอ่ะ พี่จะเอาอันเนี้ยมาจุกไว้แล้วบีบ ไล่อากาศออก นึกออกปะพอเราไล่น้องอากาศออกแล้วเราปล่อยมือฟุ๊บ ปล่อยมือจริง พอเราปล่อยมือฟุบเอาใหม่พอเราปล่อยมือฟุบ เห็นป่ะน้องอ่ะมันจะไม่มีอากาศกลับแล้วเราค่อยปิดฝา เท่ากับน้องอ่ะจะไม่มีอากาศเข้าไปคือการรักษาสภาพกาวของพี่เนี่ย1ขวดเนี่ย จริงๆอ่ะประสิทธิภาพสูงสุดปกติคือ1เดือนแต่ถ้าเก็บตามที่บอกไล่อากาศตลอด ไล่อากาศตลอดเก็บในกระปุกกาวใส่สารดูดความชื้น อย่างดีอ่ะประสิทธิภาพอยู่ได้ 2-3 เดือนขึ้นกับคนเก็บ สมมุติว่าพี่บอกเลย confirm เดือนหนึ่งอ่ะดีแน่ๆแต่บางคนใช้ได้กัน 2-3 เดือนจนหมดอ่ะเห็นเมื่อวานว่าที่พี่หยดให้ดูอ่ะ ที่คว่ำมาไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวอ่ะ เด็กพี่ใช้กันจนหยดสุดท้าย เพราะฉะนั้นนะจริงๆแต่ร้านพี่ใช้กาวเปลืองเพราะว่าลูกค้าเยอะโอเคปะอ่ะต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องพัดลมไม่มีอะไรจริงไหมอันนี้เราเรียกว่าอุปกรณ์เสริมบางคนทำร้านเล็บอยู่แล้วร้านนวดอยู่แล้วมีพัดลมอะไรก็ว่าไปถ้วยใส่กาวเราจะใช้ถ้วยใส่กาวต่อเมื่อ เราเป็นมือใหม่ พอเราสักพักหนึ่งอ่ะไม่มีใครใช้ถ้วยใส่กาวแล้วเพราะมันกว่าจะหัก นู่นนี่แต่ข้อดีของถ้วยใส่กาวอ่ะหนึ่งมันโดนอากาศน้อยพอมันโดนอากาศน้อยอ่ะมัน หนืดช้าประหยัดกาวแต่พอเราต่อขนตาเร็วๆอ่ะบางทีเราเด็กพี่ข้างล่างไม่มีใครใช้ถ้วยใส่กาวแล้วแต่ ถ้าดูงานฝรั่งบางคนอ่ะเขาก็ยังใส่ถ้วยใส่กาวแต่ใส่แบบแหวน แบบเนี้ยอันนี้จะมีแบบแหวน เอาแบบแหวนให้ดูเนี่ยเขาก็จะใส่แหวนเนี้ยเห็นปะที่เขาใส่กันอ่ะแล้วเขาก็จะปุ๊บจุ่มกาวแต่ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำแหวนนานๆใช้ทีได้เพราะอะไรรู้ไหมคือพวกนี้มันจะมีสารระเหยเนาะถ้าเกิดโอเคเราใช้กาวคุณภาพสูงไม่มี PMMA ทำลายจมูกอันนั้นว่าไปแต่บางทีเราไม่รู้หรืออะไรอะถ้าเป็นเทคนิคญี่ปุ่นที่พี่เรียนมาเราอะจะวางถ้วยกาวเอาไว้ด้านข้างเหมือนที่พี่สอนโนแต่ฝรั่งอะบางทีอะเขา pinching พอเขา pinch นี่ปุ๊บเขาจะจุ่มนึกออกใช่ปะเขาจะ pinch ปุ๊บเขาจะจุ่มแล้วก็จะแบบฟึบติดเลย อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะก็คือใช้ผสมกันก็ได้แต่ถ้าส่วนตัวให้เชียร์หยดกาวเอาไว้ ไกลๆแล้วก็ตอนต่อขนตาแนะนำให้ใส่หน้ากาก คือโอเคลูกค้าไม่ใส่ไม่เป็นไรแต่เรา protect ตัวเองไว้ก่อนเนาะเพราะว่าโรงงานคือโรงงานบางทีเราก็ไม่รู้บวกลบคูณหารเนาะอ่ะโอเคเพราะหลายคนนะคะ โพรงจมูกอักเสบอะเพราะการใช้แหวนเยอะ เพราะมันใกล้ แล้วก็ไม่ได้ใส่หน้ากากเพราะหายใจไม่ถนัดตอนทำงานหนิงอะส่วนใหญ่หนิงจะให้น้องฝึกแบบญี่ปุ่นมากกว่านะคะเรื่องต่อไปแผ่นวางขนตาปลอมก็ไม่ได้มีอะไรในเซตมีไปให้ก็เหมือนที่เราแปะเบอร์8เบอร์9เบอร์10 11นะคะแผ่นวางน้ำยาสำหรับล้าง tweezer ใช้น้ำยาล้างเล็บก็ได้น้ำยาล้างโดยเฉพาะก็ได้ ส่วนตัวยอมรับเลยค่ะว่าเวลากาวมันติดก็ใช้นิ้วแคะ สารภาพนึกออกป่ะแต่จริงๆอ่ะไม่ควรทำแบบนั้นเพราะอะไรรู้ป่ะ ปกติอ่ะงานขนตาแบบพวก volume อ่ะพี่ผลิต tweezer เฉพาะ volume อ่ะ อีตัวเนี้ยอีตัวด้านในอ่ะพี่จะใส่ไฟเบอร์ไว้ แล้วพอมันติดกาวอ่ะถ้าเราเอามือไปแงะอย่างเงี้ยไอ้ไฟเบอร์อ่ะมันจะ เสียหายนึกออกไหมพี่อ่ะก็ต้องไปแช่ในตัวน้ำยาล้าง tweezer แต่ถ้าเป็นปากคีบที่แบบเอาไว้ซิงเกิลอ่ะ แงะ นิสัยไม่ดีแต่จริงๆไม่ควรทำเวลาตกมันบิ่นสังเกตป่ะมันคีบเส้นอ่ะ จะแบบไม่ขบพอดี tweezer ส่วนใหญ่ตกแล้วร้องไห้ได้เลยค่ะมันไม่เหมือนมีดนะมีดเรายังมีที่ลับมีดอันนี้หาที่ลับยากมาก เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีอีกคนนึงบางคนเขาจะซื้อที่คล้องมือแล้วก็มาล็อกกับ tweezer ถ้าเขาใช้แพงอ่ะพอมันเผลอร่วงอ่ะมันก็จะห้อยตรงเตงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะอ่ะโอเคอันนั้นเป็น option เสริมไปดูได้ในน้องแอปส้มแอปฟ้าทั้งหลายอ่ะเตียงหมอนรองคอแล้วแต่ถนัดเก้าอี้แล้วแต่ถนัดโคมไฟแล้วแต่ถนัดนะ อย่างเราเปิดร้านนวดมาเราก็จะรู้ว่าประมาณไหนเนาะตัวนี้ไปดูในอีบุ๊กนะคะก็จะมี เรียงเอาไว้ให้ประมาณหนึ่งนะแล้วก็ ในคู่มือนี่ในคู่มือพี่ลงอันนี้ไว้ให้นะคะคือในคู่มือลงอันนี้ไว้ให้อะหมายความว่าเฮ้ยของที่เราได้จากพี่หนิงไปหน้าตาเป็นอีกแบบนึงทำไมเราไปดูในแอปส้มแอปฟ้าหรือต่างประเทศคือหน้าตามันมีเยอะมากพี่ก็เลยแบบใส่เอาไว้ให้เห็นภาพรวมนะคะก็ไปดูได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่จะแนะเนี่ยเห็นไหมเทปญี่ปุ่นไมโครพอ 3M เทปไมโครมันมีเยอะมาก เธอรู้ป่ะพี่อ่ะเป็นคนที่ซื้อของเยอะ แต่เทคนิคพี่คืออะไรรู้ป่ะเวลาพี่อยากรู้อะไรใหม่ๆอ่ะ พี่จะซื้อชิ้นเดียว แล้วเอามาลองก่อน เจ๊จะซื้อชิ้นเดียวแล้วเอามาลองก่อนว่าอีเทปนี้คืออะไรวะอันนี้คืออะไรวะมันเหนียวยังไงแล้วถ้าเราชอบอ่ะเราค่อยออเดอร์แบบ10ม้วน20ม้วนโอเคตามนี้เนอะเข้าใจตรงกันของมันมีเยอะมากคุณแล้วมันมีผลิตเรื่อยๆตามไม่ทันหรอกนะเราก็ค่อยๆออเดอร์มานะคะถ้าเราชอบอ่ะเรามาคุยกันเรื่องของ tweezer เนี่ยหลักๆเดี๋ยวพี่ให้ไปเนี่ยจะเป็นลักษณะของงานเทคนิค1ต่อ1เนาะก็คือสำหรับต่อคลาสสิกสำหรับต่อช่อสำเร็จหยิบได้หมดแต่วันไหนอะที่เราจะเรียน advance จับช่อสดต้องใช้ tweezer อีกแบบหนึ่งแต่หน้าเนี้ยที่พี่ให้หนูดูอะ จะบอกเลยว่าหัวแต่ละหัวไม่มีถูกผิด ขึ้นอยู่กับความถนัด สมมุติว่าอันเนี้ยพี่ให้หัว basic ไปแต่แบบคนเราเนาะพอเริ่มมีอาชีพใหม่มันก็คันไม้คันมือก็กดมาเชื่อไหมที่กดมาเนี่ยพี่มีเต็มไปหมดมันก็จะใช้อันที่เราชอบแต่เราจะกดมาไว้ก่อนเป็นความสุขโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจที่มันมีหลายแบบนะเราก็จะได้รู้จักเขาไว้นะคะแต่ถามพี่นะ tweezer ที่ดีที่สุดคือ tweezer ที่ได้ลองใช้คืออย่างร้านพี่ขายของอ่ะมีกาวต่อขนตามี primer โปรตีนรีมูเวอร์เรารู้ว่าร้านเราอ่ะขายของพรีเมียมและราคา บน พี่อยากจะให้คนที่มาซื้อของอะได้มาลองใช้ อยากถ้าเกิดเขาบังเอิญผ่านมากรุงเทพพอดีอะเขาก็จะมาลองใช้กาวต่อขนตามาลองใช้โปรตีนรีโมทมาลองก่อนถ้าลองแล้วชอบเขาก็จะออเดอร์นึกออกปะเพราะพี่ก็เป็นเหมือนกันแบบ tweezer อะเยอะมากเลยบางอันเป็นพันไม่ได้ลองก็ไม่รู้ แบบบางคนเขาก็ไม่กล้าถ้าถามพี่อะสมมติอยู่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะแล้วเขามี shop ให้ลองต้องไปลองเพราะว่าความเข้ามืออะ มันต้องลองจับ อันนี้ที่เรื่องจริงนะคะแนะนำแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่หนูอยากซื้อเล่นๆในแอปส้มมัน100 กว่าบาท2แล้วซื้อไปเถอะอันนี้ขำแล้วก็ tweezer ที่ทำตกแล้วอย่าทิ้ง tweezer ที่ทำตกแล้วมันจะมีประโยชน์เช่น ถ้า tweezer ที่พี่ใช้ต่อขนตาพี่จะไม่มาดึง เห็นไหมที่เมื่อวานอ่ะพี่หนูขอเติมขนตาหน่อยค่ะพี่จะ tweezer แงะเอามาแปะขนตาหรือ tweezer แงะ กับแผ่นรอง tweezer แงะปากขวดกาว tweezer แงะแกะไอ้ส่วนที่มันเสียมันพังแล้วอะพี่จะแยกไว้กล่องหนึ่งเอาไว้แงะนู่นดึงนี่แกะนั่นแคะนี่แต่อันที่ใช้ต่อขนตาพี่จะแยกอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ตกแล้วจะไม่ใช้แงะอะไรทั้งสิ้น แล้วเชื่อไหมว่า tweezer หนึ่งอันเนี่ยแม้กระทั่งเราไม่เคยทำตกแต่ใช้สัก6 เดือนติดๆกันอะก็จะซื้อใหม่เพราะบางทีความขบอะมันไปขบเส้นขนทุกวันอะไฟเบอร์มันหายก็ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้น tweezer เราจะเยอะมากนะคะอ่ะโอเค เรื่องต่อไปอ่ะมาดูอันนี้นะเห็นไหมเมื่อวานจริงๆเมื่อวานเราเปิดสไลด์นี้ให้ดูแล้วอันนี้คือ tweezer สำหรับการกรีดช่อมีหลายแบบอันนี้จะเป็น pinch เนี่ยของพี่จะมีทั้งอย่างนี้แล้วก็มีทั้งอย่างนี้แล้วก็มี tweezer ปกติ เพราะฉะนั้นอ่ะพอเราไปร้านต่างประเทศอ่ะ ถ้าเราอยากไปทำพวก volume พวกเนี้ยไปลองอ่ะจะดีสุดเพราะมีทั้งกรีดช่อมีทั้ง pinch พี่อ่ะชอบตัวไอหัวยาวเนี้ยพี่ผลิตตัวหัวยาวแล้วก็ไอตัวหัวในพี่ก็มี เราผลิตตามที่เราชอบ